สองฟ้าพาเพลิน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ช่องสองฟ้าพาเพลินนะครับ ก็จะพาทุกท่านมาแอบดูไก่กันนะด้วยกล้องวงจรปิดที่เราติดตั้งกันไว้ทั้งหมดสี่ตัว ตัวแรกก็คือตัวนี้นะครับ ที่เราส่องกันดูอยู่ อันนี้เป็นกรงตับ เล้ากรงตับ ที่เราเลี้ยงไก่ไว้สามสิบหกตัวนะฮะ เดี๋ยวเราจะแพนมาดูกรงนี้นะครับ เป็นกรงไก่ที่เราเลี้ยงแบบปล่อยจำนวนทั้งหมดหนึ่งร้อยตัวนะฮะ เราจะมาแอบดูพฤติกรรมของไก่ผ่านกล้องวงจรปิดทั้งหมดสี่ตัวนะฮะ เดี๋ยวเราพากันไปดูกันเลยนะครับ มาดูกล้องตัวนี้กันเลยนะครับนะกล้องตัวนี้บันทึกไว้ช่วงเช้านะครับ เราก็จะสามารถเห็นไก่เนี่ยขึ้นไปไข่บนเข่งกันอยู่นะฮะ เข่งทั้งหมดเราก็มีจำนวนทั้งหมดสิบเข่งด้วยกัน กับปริมาณไก่ทั้งหมดหนึ่งร้อยตัว ไก่ที่เราเพิ่งนำเข้ามาเนี่ยนะครับร้อยตัวเนี่ยเป็นไก่สาวที่บางตัวนี่ก็ยังไม่ออกไข่นะครับ มีจำนวนไก่ที่ออกไข่แล้วเนี่ยมีไม่ถึงสิบตัวนะครับ ไข่เนี่ยลักษณะไข่จะเป็นฟองเล็กมากนะครับ เหมือนไข่เนี่ยมันจะใหญ่กว่าไข่นกกระทานิดนึงนะฮะ และบางตัวเนี่ยก็ยังไม่ไข่ในเข่งนะฮะ ยังไข่อยู่ที่พื้น ก็เป็นข้อสังเกตว่าไก่เนี่ยเพิ่งมาอยู่กับเราประมาณหนึ่งสัปดาห์นะฮะ ไก่ชุดนี้ดีมากนะครับนะฮะ จากฟาร์มที่เรารับมา เป็นไก่สาวโตเต็มที่จริงๆ ที่เราไม่ต้องเลี้ยงเดือนถึงสองเดือนกว่าไก่จะไข่นะฮะ นี่เขามาถึงเราเนี่ยประมาณหนึ่งสัปดาห์เขาก็เริ่มไข่ ตัวที่หนึ่งตัวที่สองให้เราได้ชื่นใจแล้วนะครับ อันนี้นะครับที่เราซูมเข้ามาให้ดูเนี่ย ไก่กำลัง จิกน้ำกิน ในรางน้ำซึ่งเราทำรางน้ำไว้ด้านนอก นะครับ เพื่ออะไรเพื่อความสะดวกในการล้าง นะครับ ชำระล้างราง ให้รางน้ำเนี่ยฮะ สะอาดอยู่เสมอนะครับ เพื่อให้ไก่เนี่ยนะครับ ไม่ป่วยเป็นโรคนะครับ น้ำนี่สำคัญมากนะฮะเราจะชำระล้างน้ำเนี่ย ทุกเช้า และเปลี่ยนน้ำสะอาด ทุกวันนะครับ ตอนที่เราล้าง ทำความสะอาด รางน้ำเสร็จนะครับ ส่วนถังอาหาร ที่อยู่ในเล้านะครับ เราจะให้ทั้งหมดห้าถัง เราจะใส่อาหารไว้ทั้งหมดประมาณสิบเอ็ดกิโล นะครับ เพราะไก่ตัวหนึ่งเนี่ยจะกิน อาหารประมาณ หนึ่งจุด หนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสอง ขีด ต่อตัวต่อวันนะครับ อ่าเรามาดูซูมดู นะฮะ ว่าไก่เขาเป็นยังไงบ้างครับออกไข่ให้เราหรือยัง ไก่ที่เขารู้นะครับ ว่าอ่าตรงนี้เป็นที่ ออกไข่เนี่ยเขาก็เริ่มมา ขึ้นมา นั่งเบ่ง ออกไข่ให้เรานะครับ นี่นะฮะ นี่ เดี๋ยวเราซูมดูใกล้ๆนะครับอ่านี่ครับ เขากำลัง ออกไข่อยู่นะครับ อ่าก็เพลินดีนะครับ ติดกล้อง ยามที่เรา ว่างๆนะครับเราก็ได้ เปิดกล้องมาดูไก่ว่าไก่เราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ สบายดีไหมมีผู้บุกรุกหรือเปล่านะครับ อืม นะครับ ไก่ของเราแข็งแรงดีไหมนะครับ เนี่ย การที่เราให้ถังอาหารเนี่ยฮะเพียงพอ ไก่ก็จะไม่ แย่ง นะฮะแย่งจิกกินกัน นะเขาก็กระจายไปกินนะครับ สำหรับการดูไก่ว่าไก่ เขาสุขภาพดีไหมนะครับ ก็ต้อง ดูง่ายๆก็คือ นะครับเขาไม่ซึมนะครับมีการกระโดด โลดเต้น นะครับ จิกคุยเขี่ยอาหาร ถ้ามีไก่ตัวไหนเนี่ยนะฮะ ป่วยนะครับเราต้องรีบนำไก่ที่ป่วยออกนะครับ เพื่อไม่ให้ ไปติดตัวอื่น และการดูไก่ป่วยอีกวิธีหนึ่งก็ต้องดูที่อุจจาระของไก่นะครับ ถ้าไก่อุจจาระ นะฮะออกมาเขียว หรือ เขียวติดขาวนะฮะแสดงว่าไก่ป่วยนะครับ เราต้องแยกไก่ตัวนั้นออกมานะครับ ไก่สังเกตง่ายๆคือการเลี้ยงไก่เนี่ย เรา ต้องใส่ใจนิดนึง อีกอย่างหนึ่งนะครับ เราควรให้อาหารเสริมนะครับเช่นพวก ฟ้าทลายโจรนะครับขมิ้นชันบอระเพ็ด สมุนไพรพวกนี้นะครับ จำเป็นสำหรับไก่มากนะครับ ช่วยให้ไก่เนี่ยครับมีภูมิต้านทาน นะครับแข็งแรงไม่ป่วยง่าย นะฮะ หรือเราจะให้ ใบกะเพราที่เราปลูกไว้นะครับโหระพาอะไรเนี่ย ไก่เขาก็กินง่ายนะครับชอบมากด้วย เขาก็กินจิกกินกันสดๆเลย อีกอย่างหยวกกล้วยก็มีประโยชน์นะครับ ถ้าเลี้ยงไก่เราก็ควรจะปลูก ต้นกล้วยไว้ด้วยนะครับ ช่วยทำให้เขาออกไข่ได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู ตอนกลางคืนนะครับ ว่าไก่เป็นยังไงบ้าง ช่วงกลางคืนที่เราเปิดไฟ ไก่ก็ยังคงกินอาหารจิกอาหารกินอยู่นะครับ สัญชาตญาณของไก่ ถ้ายังมีแสงไฟอยู่ เขาก็ยังคงหากินอยู่ นะเมื่อเราปิดไฟเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะนอน ถ้าเราอยากขุนให้เขาอ้วนนะครับ ก็ควรเปิดไฟทิ้งไว้แนะนำว่าเปิดไฟทิ้งไว้ถึงสี่ทุ่ม กำลังดี หลังจากสี่ทุ่มไปแล้วเนี่ย เราก็ควรปิดไฟ เพื่อให้ไก่เขาได้พักผ่อน ไม่ควรเปิดไฟ ถึงเช้า เพราะว่าไก่เขาจะไม่ยอมนอน ไก่เขาก็จะโทรมนะครับ ข้อดีของการเลี้ยงไก่ในกรงตับ ข้อที่หนึ่งเลยก็คือไข่ ปริมาณจำนวนไข่เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เขาจะออกไข่ ผู้เลี้ยง ก็จะได้จำนวนไข่ เป็นจำนวนมาก เพราะอะไรนะครับเพราะว่า ไก่ เขากินแล้วก็นอนแล้วก็ออกไข่นะครับ เขาจะไม่ได้ใช้พลังงานในการออกมาวิ่งเล่น ข้อดีข้อที่สอง จะสะดวกสบายสำหรับคนเลี้ยง นะครับ ไก่จะอยู่ในกรง กินแล้วก็ถ่าย ไม่ได้ เราไม่ต้องมาต้อนไก่ ให้เข้ากรงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ดูได้ง่ายว่าไก่ตัวไหน ป่วย ตัวไหน ไม่ป่วยนะครับ ถ้าป่วยเนี่ยเราก็จะเห็นชัดเลย จะง่ายต่อการดูแล รักษาไก่ที่ป่วย ข้อดีข้อที่สามนะครับ ไข่ไก่เนี่ยจะสะอาด เพราะว่าเวลาไก่ไข่ออกมาแล้วก็จะไหลลงมาตามราง ที่เราทำองศารองรับไว้ ข้อดีข้อที่สี่ ก็คือเหมาะสำหรับ ผู้เลี้ยงที่มีพื้นที่น้อยเป็นมีพื้นที่จำกัด เพราะเราไม่ต้องใช้พื้นที่มากเลย ไก่จะไม่ต้องออกมาวิ่งเล่นอะไร ไก่ก็จะอยู่ในกรง เขากินแล้วก็ ไข่ออกมาให้เรา เดี๋ยวเราแอบไปดูกรงไก่ แบบปล่อยตอนกลางคืนกันบ้างนะครับ อ้าว เรามาแอบดูไก่กันนะครับ ไก่แบบเลี้ยงปล่อย ตอนกลางคืนเราก็ติด หลอดไฟไล่ยุงให้ทั้งหมดสิบดวง ช่วยป้องกันยุงให้ไก่ได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นะครับ พฤติกรรมของไก่ ก็เหมือนกันนะฮะ ถ้าเรายังเปิดไฟไว้ มีแสงสว่าง เขาก็จะหากินตลอดเวลา นะฮะ ลองแพนมาดูทางนี้นะครับ อืม เดี๋ยวนะ ลองแพนมาดูทางนี้ อ่า โอเค นะครับ บางตัวเขาก็จะเริ่มนอนแล้ว บางตัวที่ยังไม่นอนก็ยัง จิกกิน นะครับ นี่นะครับ ตอนกลางคืน สภาพตอนกลางคืนของ เล้าไก่ปล่อย นะฮะ เขาก็จะมีอิสระกว่า กรงตับ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ ผมจะ เปิด ให้ดูตอน ปล่อยไก่ นะครับ ตอนช่วงเย็นๆ เวลาช่วงเย็นๆเนี่ย ผมก็จะเปิด เล้าไก่ให้ไก่ออกมาวิ่งเล่นจิกกินหญ้ากิน พืช ที่เราปลูกเอาไว้ให้ไก่นะครับ พวกสมุนไพร พวก หญ้าต่างๆ แล้วก็หยวกกล้วย ก็จะเป็นอาหารเสริม ในช่วงเย็นๆ ให้ไก่ได้จิกกิน นะฮะ เขาก็จะมีความสุขมากนะครับ กับการกินหยวกกล้วย ครับ ท้ายคลิปนะครับ อย่างที่บอก เดี๋ยวผมจะให้ดู ไก่ตอนที่ปล่อยออกมาเขาจะรู้สึกยังไง ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ